ครับสวัสดีครับ พบพ้อกันคือเก่าครับผม จากอีสานไกลบ้านครับผมมื้อนี้อยู่งานครับผมอยู่หน้างานเนาะ มื้อนี้ ผมสิพามาลื้อเครือแตงครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็สิปิดเฮาแล้วเนาะ ก็ปิดฤดูกาลครับผม ก็รอปิดเฮาแล้วก็ลื้อพยงพยางออกครับ เฮาก็สิไถดินเนาะ เบิ่งวิธีครับผมลื้อเครือเนาะ ของผมสิลื้อเครือสดครับผม ตามไปเบิ่งนำกันครับผม นี่ครับ อันนี้ก็ที่ เป็นเงามันเนาะครับเนาะหากมันนะครับผม ตัวนี้ ที่เป็นหลุมแถวยาวไปนี่ ก็ตัดออกครับผม ว่ารอมันเหี่ยวแล้วเราก็สิ พับเข้ามาลงกลางนะครับเนาะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยว ถ้าเบิ่งนำกันครับผม ผมก็สิดึงพยางเนาะ พยางแล้วก็สิพับ ม้วนเคลียร์มาไว้รองกลางนะครับผม แล้วก็สิพาสีขาวนะครับ คลุมทับอีกทีหนึ่งครับผม ดึงแบบนี้แหละครับผม จะม้วนไปเนาะม้วนไปเรื่อยๆครับ ได้หลายเลยพี่น้อง ที่จมเนาะ จะลำบากนะครับผมต้องลื้อ ถ้าลื้อแล้วจะเป็นลักษณะนี้เนาะ นี่ครับ บัดนี้เราก็จะย่างเหยียบครับผม เหยียบให้เคลียร์มันลงเนาะ เราจะได้คุ้มผ้ายางต่อครับ เพราะมันเป็นเครือสดเนาะไม่ได้เครือแห้งครับผม บางเจ้าเนี่ยเพิ่นสิ อบให้มันตายก่อนเนาะ เราก็ยังค่อยที่มาลื้อครับผม นี่เราแก้ฝ้าวครับ เลือดเมียเนี่ย นี่แหละครับ ชีวิต <laughs> ต่างแดนเนาะก็สิได้เงินเขาพี่น้องเอ้ย เอาผมรุ่นต่อไป เฮ็ดหยังไงต่อ ติดตามเบิ่งน้ำกันครับ วันนี้เราก็จะดึงผ้าเขียวออกนะครับเนาะ ดึงผ้าเขียวออกแล้วก็จะเอาผ้าขาวทั้งข้างนะครับ คลุมปกทับอีกทีหนึง เอาถ่ายเบิ่งน้ำกันครับผมพี่น้อง ผมผ้าเขียวไปทิ้งมันครับผม ใส่รถลากนะ ใส่รถลากไปทิ้งข้างนอกครับ ครับ ตอนนี้ก็คลุมผ้ายางเนาะ ผ้าขาวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่แหละครับ ลักษณะก็สิออกมาแบบนี้เนาะ จะพาพี่พาน้องครับผม มาเยี่ยมมาชมครับ การเฮ็ดงานเนาะ หม่องหรือว่าหม่องเฮ็ดงานที่นี่แหละครับผม ก็สิเป็นแบบนี้เบิดทุกเฮ้าเนาะครับเนาะ ก็สิยาวไปพุ้นครับ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งครับผม นี่แหละครับ นี่คือเป็นการปิดฤดูเนาะครับเนาะ ของเฮ็ดสวนแตงครับผม ก็ใช้เวลาตั้งแต่เดือนกุมภาเนาะครับ กุมภามีนาครับผม พอตัดก็จนฮอดปานนี้ครับผม ใช้เวลา 4-5 เดือนกว่าๆ ครับผม นี่ครับ เป็นแบบนี้เนาะ แบบนี้ก็สิรอครับผม ก็ที่คลุมไว้เนี่ยนะครับเนาะ ก็อยู่ประมาณเด็ด อาทิตย์กว่าๆครับผม บางคนก็สิ 2 อาทิตย์เนาะ เพิ่นก็สิคลุมหน้าดินไว้แบบนี้ครับผม ก็สิตากหน้าดินไว้ เปิดน้ำใส่ครับผม น้ำนี่เนาะ นี่นะครับ หม่องปลายมือผมนี่ครับ นี่เป็นสายยาง เขาเลยเปิดน้ำถิ่มไว้เนาะ เพื่อตากหน้าดินครับผม ฆ่าเชื้อโรคฆ่าหยัง อบไว้ แล้วก็อีก พออบเสร็จแล้วครับ อบเสร็จแล้วเขาก็สิรื้อผ้ายางออกครับผม รื้อผ้ายางออกแล้วก็สิเก็บสายยงสายยางเนาะ ทุกอย่างครับผม แล้วก็ไถครับผม โรตารี่ตี ก็จะเป็นแบบนี้ครับผม หมุนเวียนกันอยู่แบบนี้ทุกปีนะครับเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ พอไถเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็สิหว่านพวกขี้งัวครับผม ปุ๋ยคอก ปุ๋ยเคมี ก็แตกต่างกันไปครับผม แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับผม แล้วก็สิพอหว่านเสร็จครับผม หว่านปุ๋ยหว่านหยังเรียบร้อยเนาะ บัดนี้เขาก็สิโรตารี่ตีครับผม โรตารี่ตีแล้วก็สิบด ยกร่องครับผม ยกร่องเนาะ ร่องที่แบบร่องบักแตงนี่แหละครับผม ยกร่องแล้วก็บดหน้าดินครับ บดหน้าดินแล้วก็วางสายยาง ปูผ้าเขียวใหม่คือเก่าครับผม ก็เตรียมปลูกอีกรอบหนึ่งเนาะ ก็ประมาณเดือนพฤศจิกาครับผม จากนี้ไปฮอดพฤศจิกาก็สิเตรียมปลูกเนาะ เดือนพฤศจิกาครับผม ก็สิเริ่มปลูกแล้ว ก็พฤศจิกาเนาะ ธันวา มกรา กุมภาครับผม ช่วงปลายเดือน กลางๆเดือนมีนาเนาะ เขาก็สิเริ่มตัดอีกรอบหนึ่งครับผม ก็สิหมุนอยู่แบบนี้ครับ ก็มีเอาการเอางานมาฝากครับผม <laughs> มาพี่พาน้องเนาะ มาเบิ่งชีวิตการใช้ชีวิตต่างแดนเนาะ การเฮ็ดการเฮ็ดงาน แต่ละสวนแต่ละหม่องก็สิแตกต่างกันไปครับผม มื้อนี้ก็พามาเบิ่งสวนแตงสวนชะแมครับ เอาไว้พ้อกันโอกาสหน้าครับผม คลิปหน้า ช่วงนี้ก็ยากเนาะ บ่ได้ไปหาอยู่หากินครับผม ก็นี่แหละ ยากการยากงานอยู่ครับ หลังจากว่างก็จั่งก็สิได้ไปนะครับเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ